อี พี ที่ หก ขั้นตอนการสร้างบ้าน งานระบบไฟฟ้าระบบท่อแอร์ งานฝ้า ปูกระเบื้องกรุผนัง และงานติดตั้งวงกบประตู ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เจ้าของบ้านส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทราบรายละเอียดมากนักนะคะ ว่าควรทำยังไงเลือกวัสดุแบบไหน ให้งานออกมาสวยหรูดูแพง การติดตั้งแอร์หากไม่ต้องการเจาะผนังควรเดินท่อแอร์ช่วงไหน งานกระเบื้องและงานวงกบประตูควรเลือกแบบไหนให้บ้านออกมาดูแพง ส่วนระบบไฟฟ้าในบ้านมีอะไรบ้างที่เจ้าของบ้านต้องรู้ คลิปนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะ ห้ามกดข้ามแม้แต่วินาทีเดียวค่ะ ระบบไฟฟ้าในบ้าน งานเดินสายไฟตามจุดต่างๆ งานวางระบบไฟฟ้าในบ้านนะคะ หลักๆก็จะประกอบไปด้วยสายเมน สายเมนก็คือสายไฟฟ้าที่เดินจากมิเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาที่แผงเมนสวิตช์ของบ้าน สายเมนที่ต่อเข้าบ้านที่เลือกใช้นะคะ จะต้องเป็นชนิดที่ใช้สายตัวนำทองแดงหุ้มฉนวน และต้องมีขนาดเพียงพอต่อการโหลดรวมของทุกวงจรอย่างเช่น มิเตอร์ขนาด สิบห้า แอมป์ สายเมนไม่ควรต่ำกว่า สิบ ตารางมิลลิเมตร และควรเลือกใช้สายเมนตามขนาดของมิเตอร์ด้วยนะคะ เพื่อให้สามารถใช้งานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตู้ Consumer Unit หรือว่าตู้ควบคุมระบบไฟฟ้านะคะ ในตู้ก็จะประกอบไปด้วย Circuit Breaker Main เบรกเกอร์เมนนั้นนะคะ จะใช้เป็นตัวควบคุมไฟฟ้าหลักภายในบ้าน ก็คือว่าหากเกิดไฟฟ้าลัดวงจร หรือว่ามีการใช้ไฟฟ้าเกินกว่าที่ระบบไฟฟ้าจะรองรับได้ เบรกเกอร์เมนจะทำการตัดกระแสไฟฟ้าเพื่อป้องกันความเสียหายและอันตรายจากไฟฟ้าลัดวงจร หรือว่าอันตรายอื่น ใช้ตัดหรือว่าเปิดกระแสไฟฟ้าทั้งบ้านในกรณีที่ต้องการการบำรุงรักษาหรือว่าซ่อมแซมระบบไฟฟ้า ควรติดตั้งตู้ควบคุมระบบไฟฟ้าไว้ที่ชั้นลอยหรือว่าชั้นสองของบ้านนะคะ เพราะว่าเมื่อเกิดเหตุน้ำท่วมเราจะได้ทำการตัดไฟเฉพาะชั้นหนึ่งของบ้านได้ เพื่อป้องกันอันตรายจากการถูกไฟดูดค่ะ สำหรับบ้านชั้นเดียวควรติดตั้งตู้ควบคุมระบบไฟฟ้าให้อยู่สูงจากพื้นประมาณ หนึ่งจุดหก เมตรขึ้นไปนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกน้ำท่วม บ้านสองชั้นขึ้นไปต้องแยกวงจรไฟฟ้าย่อยอย่างน้อยชั้นละหนึ่งวงจร เพื่อให้สามารถตัดไฟเฉพาะชั้นใดชั้นหนึ่งได้ อุปกรณ์ป้องกันไฟดูด อาร์ ซี บี โอ หรือว่าเบรกเกอร์กันดูดนะคะ จะทำหน้าที่ป้องกันไฟรั่วไฟดูด ป้องกันกระแสเกินและกระแสลัดวงจร ตัดวงจรที่เสี่ยงต่อการโดนไฟดูดได้แบบเฉพาะจุด โดยไม่รบกวนการใช้ไฟฟ้าส่วนอื่นๆในบ้าน เซอร์กิตเบรกเกอร์ลูกย่อยนะคะ จะทำหน้าที่ตัดกระแสไฟฟ้าทั้งวงจรแบบอัตโนมัติ เมื่อตรวจพบการ overload ของกระแสไฟฟ้า ทั้งนี้นะคะ การเลือกใช้เบรกเกอร์ต้องเลือกขนาดพิกัดในการตัดกระแสลัดวงจรของเบรกเกอร์ให้สูงกว่าขนาดของกระแสไฟฟ้าลัดวงจรที่เกิดขึ้นในวงจรนั้นๆนะคะ อย่างเช่น เบรกเกอร์สำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นขนาดไม่เกิน หกพัน วัตต์นะคะ ควรเลือกใช้เบรกเกอร์ขนาด สามสิบสอง แอมป์ค่ะ สายกราวหรือว่าสายดินนะคะ จะทำหน้าที่ดึงกระแสไฟลงดินไม่ให้วิ่งมาที่คน เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อการใช้ไฟฟ้า โดยปลายด้านหนึ่งของสายดินจะต่อลงดิน ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งจะต่อเข้ากับวัตถุหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า สายดินควรทำงานร่วมกับอุปกรณ์ป้องกันวงจรอย่างเช่นฟิวส์หรือว่าเบรกเกอร์ สายดินเป็นข้อบังคับจากการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ ผู้ขอใช้ไฟฟ้าจะต้องเดินสายไฟฟ้าให้มีระบบลงดิน รวมทั้งต้องติดตั้งเต้ารับไฟฟ้าชนิดที่มีขั้วสำหรับสายดิน เพราะในอดีตนะคะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการใช้ไฟฟ้าอยู่บ่อยครั้ง โดยสาเหตุใหญ่มาจากการถูกไฟดูดเนื่องจากไปสัมผัสหรือว่าใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีไฟรั่ว ด้วยเหตุนี้สายดินจึงได้กลายมาเป็นข้อบังคับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าค่ะ ตำแหน่งติดตั้งเต้ารับนะคะ ควรติดตั้งให้อยู่สูงเหนือระดับน้ำที่อาจจะท่วมถึงได้ สำหรับเต้ารับที่อยู่ชั้นล่างหรือว่าชั้นหนึ่งของบ้านนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่ที่ปรากฏว่าเคยมีน้ำท่วมถึง หรืออยู่ในพื้นที่ที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง จะต้องมีการป้องกันไฟดูด โดยใช้เครื่องตัดไฟรั่วหรือว่าตัวกันดูด ขนาดไม่เกิน สามสิบ มิลลิแอมแปร์ หลักดินก็คือแท่งโลหะเหล็กหุ้มทองแดงที่ฝังลงในดิน เพื่อเป็นตัวเชื่อมสายต่อหลักดินจากเมนสวิตช์เข้ากับดิน เพื่อทำหน้าที่เป็นตัวกระจายประจุไฟฟ้าลงสู่ดินเมื่อเกิดไฟฟ้ารั่วหรือว่าฟ้าผ่า ขนาดของสายไฟที่เหมาะสมกับการใช้งานแต่ละประเภท สำหรับการเดินสายไฟ ที เอส ดับเบิลยู ภายในบ้านและอาคารทั่วไปนะคะ ก็จะแยกสีตามประเภทการใช้งานดังนี้นะคะ สายไฟฟ้าสีน้ำตาลใช้เป็นสายไฟที่มีกระแสไฟฟ้า เป็นตัวนำพลังงานไปสู่วงจรต่างๆ สายไฟฟ้าสีฟ้าใช้เป็นสายไฟนิวตรอน ก็คือสายไฟที่ไม่มีกระแสไฟฟ้า และสายไฟฟ้าสีเขียวแถบเหลืองใช้เป็นสายดิน ตามมาตรฐานสายไฟใหม่ มอก สิบเอ็ด สองห้าห้าสาม ส่วนขนาดของสายไฟฟ้าในบ้านที่เหมาะสมกับการใช้งานแต่ละประเภทนะคะ โดยทั่วไปก็จะมีขนาดทองแดงเป็นตัวนำไฟฟ้า เริ่มตั้งแต่ขนาด หนึ่งจุดห้า สองจุดห้า สี่ หก สิบ แล้วก็ สิบหก ตารางมิลลิเมตรค่ะ ยิ่งตัวนำไฟฟ้ามีขนาดใหญ่เท่าไหร่ ก็จะนำกระแสไฟฟ้าได้ดีมากขึ้น และนี่ก็คือตัวอย่างขนาดสายไฟที่ต่อเข้ากับวงจรย่อยแต่ละจุดค่ะ โคมไฟไฟแสงสว่างควรใช้สายไฟเบอร์ หนึ่งจุดห้า สายไฟที่ต่อเข้ากับวงจรย่อยเข้าเต้ารับแต่ละจุด ควรใช้สายไฟเบอร์ สองจุดห้า ต้องมีสายดินด้วยนะคะ สายไฟฟ้า ที เอส ดับเบิลยู สำหรับเดินร้อยท่อแยกเข้าเต้ารับจะต้องประกอบไปด้วยสายไฟฟ้าสีน้ำตาล สายสีฟ้า แล้วก็สายสีเขียวแถบเหลือง ขนาดไม่ต่ำกว่าเบอร์ สองจุดห้า วงจรย่อยสำหรับเต้ารับที่จ่ายให้เต้ารับหลายๆจุด ควรใช้สายไฟเบอร์ สี่ ขึ้นไป ขนาดของสายดินที่ต่อเข้ากับปลั๊กเต้ารับและอุปกรณ์ไฟฟ้าเลือกจากขนาดเบรกเกอร์ที่ใช้สำหรับวงจรนั้น การติดตั้งแอร์ การติดตั้งแอร์นะคะ เป็นเรื่องที่เจ้าของบ้านพลาดมากอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะให้ช่างมาติดตั้งแอร์ในขั้นตอนท้ายๆของการสร้างบ้าน เพราะว่าไม่ได้วางแผนเรื่องการวางตำแหน่งแอร์มาก่อน ผลสุดท้ายก็คือตำแหน่งที่แอร์จะออกนะคะ กับจุดวางคอยล์ร้อนอยู่ห่างกัน ทำให้ต้องเจาะผนัง เดินลอยท่อแอร์พาดไปมา ทำให้ห้องดูรกเกะกะไม่น่ามอง หากเป็นไปได้นะคะ ให้รีบวางแผนการติดตั้งแอร์ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ เมื่องานก่อผนังเสร็จก็จะเป็นขั้นตอนของการเดินท่อไฟแล้วก็ท่อน้ำทิ้ง สามารถให้ช่างแอร์มาเดินท่อแอร์กำหนดจุดวางคอยล์ร้อนก่อนได้ เมื่อเจ้าของบ้านกำหนดจุดที่จะให้แอร์ลงและตำแหน่งวางคอยล์ร้อน ช่างจะเดินท่อแอร์โดยซ่อนท่อแอร์ไว้ใต้ฝ้า จะช่วยทำให้ผนังบ้านของเราดูสะอาดตา การเดินท่อแอร์ลักษณะนี้นะคะ ส่วนใหญ่นิยมเดินขึ้นฝ้า จึงสามารถเลือกตำแหน่งการวางคอมเพรสเซอร์ได้อย่างอิสระ ไม่จำเป็นจะต้องวางคอมเพรสเซอร์ให้อยู่ฝั่งผนังเดียวกับแอร์ แต่จะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าระยะห่างระหว่างแอร์กับคอมเพรสเซอร์ไม่ควรอยู่ห่างกันเกิน ยี่สิบ เมตร ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสเปคของแอร์รุ่นนั้นๆด้วยนะคะ ส่วนห้องที่มีขนาดเล็ก การเลือกติดตั้งแอร์แขวนยิ่งทำให้ห้องดูเล็กลง และมีปัญหาเรื่องฝุ่นบนตัวเครื่อง สามารถแก้ปัญหานี้ด้วยการเลือกติดตั้งแอร์แบบฝังฝ้าค่ะ การกรีดผนังฝังท่อแอร์ หากมีการชำรุดหรือว่ารั่วขึ้นมาในภายหลังนะคะ ย่อมแก้ไขได้ยากกว่าการเดินท่อแอร์แบบทั่วไป เจ้าของบ้านควรศึกษารายละเอียดให้ดีก่อนตัดสินใจค่ะ งานฝ้าฉาบเรียบฝ้าภายในภายนอกฝ้าเชิงชาย แผ่นยิปซัมบอร์ดที่ใช้ติดตั้งภายในห้องทั่วไปนะคะ จะใช้เป็นแผ่นยิปซัมบอร์ดรุ่นธรรมดา ซึ่งจะปิดทับหน้าด้วยกระดาษสีเทาค่ะ ฝ้าห้องน้ำแล้วก็ฝ้าภายนอกจะใช้เป็นแผ่นยิปซัมบอร์ดรุ่นทนชื้นนะคะ จะปิดทับหน้าด้วยกระดาษสีเขียว ส่วนฝ้าชายคาจะใช้เป็นรุ่นทนชื้นหรือว่าใช้เป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดรุ่นที่มีตะแกรงกันแมลงก็ได้ หากเลือกติดตั้งฝ้าฉาบเรียบรุ่นทนชื้นบริเวณชายคานะคะ ควรมีช่องระบายอากาศด้วยเพื่อให้ความร้อนระบายออกไป บ้านจะได้ไม่ร้อนอบอ้าว สิ่งสำคัญของงานฝ้านะคะ ก็คือต้องมีการติดตั้งช่อง service ที่จะใช้เปิดเข้าไปตรวจสอบหรือว่าบำรุงรักษางานระบบต่างๆ โดยช่อง service ควรอยู่ในบริเวณที่ไม่เป็นจุดสังเกตมาก อย่างเช่นห้องครัวห้องน้ำหรือว่าห้องเก็บของ การเดินโครงเข้าสำหรับฝ้าหลืบ ฝ้าซ่อนไฟ ฝ้าซ่อนรางผ้าม่าน หรือว่าฝ้าหลุมนะคะ จะมีขั้นตอนการติดตั้งที่ยุ่งยากแตกต่างกัน ต้องระบุในแบบก่อสร้างให้ชัดเจนค่ะ งานปูกระเบื้อง งานปูกระเบื้องนะคะ เป็นงานที่เจ้าของบ้านต้องเตรียมการสั่งซื้อตั้งแต่เนิ่นๆเช่นกัน เพราะว่ากระเบื้องบางรายต้องใช้เวลารอสินค้า โดยเฉพาะกระเบื้องนำเข้านะคะ เป็นกระเบื้องสั่งพิเศษ อาจจะต้องใช้เวลารอสินค้า สามสิบถึงหกสิบ วัน ต้องคำนวณสั่งซื้อเผื่อตัดเศษด้วยนะคะ โดยให้ผู้ขายคำนวณให้ได้ กรณีที่กระเบื้องขาดต้องการซื้อเพิ่มควรนำใบเสร็จไปแจ้งกับพนักงานขายว่าต้องการกระเบื้องล็อตผลิตเดียวกัน เพื่อให้ได้สีกระเบื้องที่เป็นเฉดสีเดียวกันทั้งห้อง แต่ถ้าหากกระเบื้องล็อตเดียวกันหมดก็ใช้วิธีการซ่อนได้ โดยเลือกปูในจุดที่ไม่ต้องการโชว์นะคะ อย่างเช่นห้องเก็บของ เพราะสามารถใช้ตู้วางของมาวางตั้งทับปิดสีที่ต่างของกระเบื้องได้ค่ะ เคล็ดลับการเลือกซื้อกระเบื้องให้บ้านหรูดูแพง ควรเลือกซื้อกระเบื้องแผ่นใหญ่ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะทำความสะอาดง่าย สิ่งสกปรกจะไปเกาะที่ยาแนว เพราะยาแนวมีรูพรุนทำให้พวกเศษฝุ่นสิ่งสกปรกไปฝังอยู่ในร่องยาแนว เมื่อเวลาผ่านไปจะเกิดเป็นคราบดำ มองดูแล้วไม่สวยงาม ยิ่งยาแนวน้อยยิ่งทำให้ห้องดูสะอาดตา ไม่เลือกซื้อกระเบื้องลดราคาเคลียร์แลนซ์ หรือว่าถ้าจะซื้อนะคะก็ต้องซื้อเผื่อตัดเศษ หรือว่าแตกสัก สองสาม กล่อง ป้องกันปัญหากระเบื้องหมดสต็อก เพราะว่ามีการยกเลิกการผลิตค่ะ ไม่ควรเลือกซื้อกระเบื้องที่ราคาถูกเกินไป เพราะว่าจะมีปัญหากระเบื้องบินโกง กระดก เวลาเดินจะสะดุดเท้า ขนาดแผ่นไม่เท่ากัน ทำให้ปูไม่ได้ฉาก แนวเส้นเอียงไม่สวย ชั้นเคลือบผิวไม่ดี เกิดรอยขีดข่วนง่าย ควรเลือกซื้อกระเบื้องที่มีความเงาวาว เพราะว่าจะทำความสะอาดง่าย ดูแลรักษาง่ายนะคะ อย่างเช่นแกรนิโต พอร์ตเลน เซรามิก การติดตั้งวงกบประตู วงกบประตูมีหลายดีไซน์หลายขนาดให้เลือกนะคะ มีทั้งแบบพ่นสีมาแล้วจากโรงงาน และสามารถเลือกพ่นสีได้ตามความต้องการ กรณีเลือกพ่นสีตามความต้องการนะคะ จะมีระยะเวลารอคอยสินค้าด้วยนะคะ ต้องเผื่อเวลาสำหรับการเลือกวงกบประตูด้วย วงกบแบบมีซับวงกบจะทำให้ผนังบ้านดูมีมิติมากขึ้น ส่วนวัสดุก็มีทั้ง ยู พี วี ซี ดับเบิลยู พี ซี แล้วก็แบบไม้เนื้อแข็ง ลักษณะบานก็จะมีทั้งแบบเป็นบานประตูบานเปิด บานเลื่อนแบบติดผนัง ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับงบแล้วก็ความชอบส่วนบุคคลค่ะ บุญทวีก่อสร้าง หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า รับสร้างบ้านต่อเติมรีโนเวทครบวงจร ด้วยทีมงานมืออาชีพ หน้างานนี้เป็นงานสร้างบ้านพักอาศัยหนึ่งชั้นยกพื้นสูงทรงปั้นหยา ตกแต่งสไตล์โมเดิร์น ตั้งอยู่ที่ถนนเทพารักษ์ซอยเปรมฤทัยจังหวัดสมุทรปราการ ท่านสามารถสอบถามขั้นตอนการสร้างบ้านและจองคิวสร้างบ้านได้ตามรายละเอียดในคอมเมนต์ค่ะ